ถามมาก็ตอบไปกับช่อง Lungnoi EP ที่ 22 ตอบปัญหาสมัครงานต่างประเทศ ทุกปัญหาที่ถามที่นี่มีคำตอบให้เสมอ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ที่ช่วงนี้ทางช่อง Lungnoi คลิปหายไปหลายวันเลยนะครับ เนื่องจากผมติดภารกิจค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในงานประจำที่ผมทำอยู่ จึงไม่สามารถจะมีเวลามาทำคลิปได้นะครับ ยังไงหากเคลียร์งานลงตัวแล้วนะครับ ก็จะพยายามทยอย อัปเดตข่าวสารข้อมูลนะครับ ให้กับแฟนๆช่อง Lungnoi ได้รับทราบข่าวสารในการสมัครงานไปทำงานต่างประเทศต่อไปนะครับ ต้องขออภัยอีกครั้งนะครับ โอเค เรามาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ คอมเมนต์นี้มาจากคลิปงานเกษตรออสเตรเลียนะครับ โดนไป 40,000 เสียดายมากขอรหัส Open Chat หน่อยค่ะ ก็เสียใจด้วยนะครับ ก็แนะนำให้ไปร้องเรียนที่ สำนักงานแรงงานจังหวัดหรือจัดหางานจังหวัดก็ได้นะครับ ลองไปร้องเรียนดู แล้วก็ส่วนรหัส Open Chat นะครับ ก็จะเป็นเลข 4 ตัวนะ เลข 7 เลข 8 เลข 2 เลข 6 นะครับ ขอเข้ากลุ่มมาได้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ก็มาจากคลิปงานเกษตรออสเตรเลียเหมือนกัน ผมกำลังดูว่าอยากไปแต่กลัวโดนหลอกมีอะไรแนะนำหน่อยครับ ก็บอกได้เลยนะครับว่าหลอกลวงแน่นอนงานเกษตรที่ออสเตรเลีย ไม่มีนะครับ ยังไม่มีวีซ่าเกี่ยวกับงานเกษตร ที่มีก็จะเป็น วีซ่าที่เป็นเหมือนเป็นทักษะพิเศษนะครับ คุณก็ต้องมีประสบการณ์ระดับสูง แล้วก็ต้องสอบภาษาให้ผ่านด้วยนะครับ สรุปยังไม่แนะนำให้ไปนะครับ หากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับงานเกษตรออสเตรเลีย ผมแนะนำให้นะครับ คอมเมนต์นี้มาจากเกี่ยวกับงานอิสราเอลของผู้หญิงนะครับ ก็เขาจะรับสมัครช่วยแจ้งด้วยนะคะครับ เดี๋ยวถ้างานเกษตร ที่เป็นรับสมัครของเพศหญิงนะครับ เปิดรับสมัครเมื่อไหร่รับรอง ทางช่อง Lungnoi จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบแน่นอนนะครับ กดติดตามช่อง Lungnoi ไว้ได้เลยนะ แต่บอกล่วงหน้าไว้เลยว่าไม่มีปีนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยว ปีหน้าจะมาพูดคุยกันอีกทีนะครับ ก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เปิดรับสมัครวันไหนปีไหนแจ้งให้รู้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความชัดเจนเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบนะครับ เสียดายจังอายุ 38 แล้วค่ะ อันนี้เป็นคลิปงานไต้หวันเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอดูงานอย่างอื่นต่อไปเนาะ สมัครยังไงครับ อันนี้คลิปงานไต้หวันนะครับ วิธีสมัครนะครับ พอดีตอนแรกว่าจะทำคลิปแหละ แต่ ไม่มีเวลาอย่างที่บอกละ แนะนำนะครับถ้าคุณอ่านประกาศแล้วไม่เข้าใจนะครับ ไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดได้เลยนะครับเจ้าหน้าที่เขาจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการสมัครได้นะครับ ยังไงก็รีบนะครับเพราะมีเวลาอีกก็คือวันที่10กับ11นะครับหรืออีก2วันเองนะครับแต่ถ้าเกิน ไปจากนี้นะครับก็เดี๋ยวรอประกาศรอบใหม่เนาะ ขอรหัสเข้ากลุ่มไลน์หน่อยครับ รหัสเลข4ตัวนะครับ7826โดนมาแล้วค่ะ2คน 88,000 เป็นหนี้ด้วยนะคะโอ้ เห็นใจนะครับไองานเกษตรออสเตรเลียรู้สึกหลอกกันเยอะจริงๆนะครับก็อยากจะแจ้งเตือนทุกคนที่มาดูคลิปวันนี้ด้วยนะครับว่างานเกษตรออสเตรเลียไม่มีนะครับแนะนำ ลองไปร้องเรียนที่ แรงงานจังหวัดหรือสำนักงานจัดหางานนะครับ คอมเมนต์ต่อมามาจากคลิปสอนแก้ไขวิธีชำระเงินสมัครงานเกาหลีนะครับของหนูเข้าไปดูบอกไม่พบข้อมูลต้องทำยังไงครับพี่ ก็บอกได้เลยนะครับแสดงว่าคุณสมัครไม่ผ่านนะครับถ้าสมัครไม่ผ่านหรือ ยังไม่ได้สมัครเนี่ยก็ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตรวจสอบ วิธีการสมัครอีกทีนะผมจะมี EP 3 ที่เป็นเรื่องการสมัครอยู่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอสมัครในรอบต่อไปนะครับเพราะว่ารอบนี้น่าจะทำอะไรผิดสักอย่างแล้วนะครับไม่สามารถแก้ไขได้แล้ว ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆครับ Lungnoi ตอนนี้ทำงานรอคิวสัมภาษณ์ไปพลางก่อนก็ถูกต้องแล้วนะครับอย่าไป ซีเรียสมากอย่าไปตั้งความหวังมากนะครับพอตั้งมากก็จะเครียดนะครับก็แนะนำทำอะไรรอไปก่อนนะครับเดี๋ยวถึงคิวก็ ติดตามช่อง Lungnoi ไว้หรือเข้าไปดูที่เพจของTC Thailand นะครับเขาก็จะประกาศและประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับอันนี้เป็นเรื่องของงานอิสราเอลนะครับ146 บวกบวกเลยได้คิวหลังๆสมัครตั้งแต่วันแรกตั้งใจที่จะไปนะครับ เข้าใจเลยนะครับว่า หลายคนนะครับรอตั้งแต่เปิดรับสมัครวันแรกเวลาเที่ยงคืนเลยนะครับเข้าไปกดคนแรกๆไม่เกิน20 คนแรกด้วยซ้ำนะครับแต่พอประกาศคิวมาอยู่หลังสุดเลยนะครับก็เห็นใจนะครับแต่มันก็เป็นกติกาที่เขาตั้งไว้นะครับทุกคนก็ต้องทำใจนะครับ ยังไงผมก็ลุ้นนะครับว่าทุกคนที่อยู่ในรุ่นที่17จะได้ไปทุกคนนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับติดต่อ Lungnoi ทางไหนครับก็สามารถสอบถามได้ทางใต้คลิป YouTube ทุกคลิปเลยนะครับสามารถสอบถามได้หมดแล้วก็ สามารถไปพูดคุยในกลุ่มนะครับที่ผม ได้สร้างไว้นะครับสามารถเข้าไป กด เข้าไปในกลุ่มไลน์ได้เดี๋ยวถ้า ยังไม่ได้เข้านะน้องเข้าไปที่ ใต้คอมเมนต์นี้นะครับใต้คลิปนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ช่องเข้ากลุ่มไลน์ไว้ให้นะครับ ส่วนรหัสเข้ากลุ่มก็จะเป็น7826นะครับกดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ อันนี้มาจากคลิปไต้หวันนะครับ ก็สมัครทางไหนก็ไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดเลยครับเหลืออีก 2 วันนะ วันที่ 10 กับ 11 หากไม่ทัน 2 วันนี้ก็ไม่ต้องไปแล้วนะครับ เสียดายผู้หญิงอายุเกิน 39 นะครับ ก็ทำใจนะครับ แล้วก็รอประกาศรับสมัครอันต่อไปนะครับ ทำคลิปไต้หวันหน่อยครับ ก็เสียใจด้วยนะครับ ช่วงนี้งานผมเยอะจริงๆนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวโอกาสหน้าจะไม่พลาดในการทำคลิปแบบละเอียดให้นะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เสียดายประเทศนี้ไม่ให้สามีภรรยาไปด้วยกัน อันนี้เป็นกฎเกณฑ์ที่ทางอิสราเอลเขาตั้งไว้นะครับ ยังไงก็ไม่สามารถไปด้วยกันได้นะครับ แล้วก็มีคำถามต่อมาเนาะมีเพื่อนมาถามต่อ ถ้าหย่า กันไปได้หรือเปล่าครับ ถ้ามีการแจ้งตั้งแต่ตอนสมัครนะครับ เช่น ผมสมัครไปแล้วก็มีภรรยา ผมจะต้องระบุชื่อภรรยาไปใช่ไหมครับ เขาก็จะเก็บชื่อของภรรยาไว้ อย่างนี้จะไม่สามารถสมัครได้ครับ แม้กระทั่งหย่ากันไปแล้วนะครับ จะไม่สามารถสมัครได้เหมือนกัน ยกเว้นนะครับ คุณไม่ได้ใส่ไปตั้งแต่แรกนะครับ เช่นคุณอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ตอนที่คุณสมัครคุณไม่ได้ใส่ชื่อภรรยาคุณลงไปเนี่ย อันนี้เนี่ย ได้ไปได้ครับ เพราะในความเป็นจริงเขาก็จะไม่ทราบหรอกครับว่าคุณ เป็นสามีภรรยากัน ก็ต่างคนต่างสมัครนะครับ ถ้าดวงดีก็อาจจะไปด้วยกันได้นะครับ อันนี้อยู่ที่จังหวะชีวิตของแต่ละคนเนาะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มาจากคลิปผีน้อยอิสราเอลนะครับ รู้ว่าเขาเอาเปรียบและจะส่งไปที่นั่นอีกเจ้าหน้าที่จะแบนนายจ้าง น่าจะแบนนายจ้างคนนั้นนะครับ อันนี้ต้องบอกนะครับว่ามันเคยมีเคสกรณีแบนไหมมีครับ ใน เมื่อก่อนจะมีการแบนนายจ้างอยู่นะครับ ในกรณีที่นายจ้างทำอะไรไม่ดีไปนะครับ แต่ปัญหานะครับ อันนี้บอกตรงๆนะ ว่าการร้องเรียนตอนนี้มันไม่ไปถึงตัว หน่วยงานพีบ้าเขานะครับ เวลาเราร้องเนี่ยส่วนมากมันจะไปตายที่ล่ามก่อน พอล่ามไม่ดำเนินการต่อพวกเราก็หนีเลยนะครับ หนีไปเป็นผีน้อยกันเยอะเลยนะครับ ทีนี้หน่วยงานหลักเขาอะหน่วยงานที่เป็นรัฐบาลของอิสราเอลนะเขาก็จะไม่ทราบนะครับ พอเขาไม่ทราบมันจะไปแบนนายจ้างก็ไม่ได้นะครับ อยากจะให้ทุกคนนะครับ เข้าไปในระบบที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับ รบกวนเข้าไปดู ในคลิปย้อนหลังของผมนะครับ เข้าไปร้องเรียนในระบบ ของหน่วยงานซิมิเยอะๆนะครับ ร้องเรียนเข้าไปร้องเรียนเยอะๆนะครับ แล้วเดี๋ยวตัวนายจ้างเขาจะ ถูกแบนเองนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปในอนาคตผมจะทำ วิธีร้องเรียนเป็นภาษาอังกฤษให้นะครับ หรือเป็นภาษาฮิบรูให้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องผ่านล่ามนะครับ แล้วตรงไปหาเขาเลยนะครับ เขาจะได้รับทราบข้อมูลในส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนสูงเกินครับในกรณีสมัครไต้หวันเนาะแนะนำให้โทรไปครับอันนี้ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมเขา จำกัดส่วนสูง ว่าไม่ให้เกินนะครับ แปลกใจเหมือนกันยังไงรบกวนโทรไปสอบถามตามเบอร์โทรที่เขาอยู่ในประกาศนะครับว่าถ้าเกินเนี่ยสมัครได้ไหมนะครับ เต็มหรือยังครับถ้าเป็นของไต้หวันยังไม่ได้ปิดรับสมัครนะครับยังสามารถสมัครได้อยู่นะครับ ข่าวดีมากๆเลยค่ะ Lungnoi รอมานานดีต่อใจจริงๆขอให้อิสราเอลรับแรงงานหญิงไทยไปเยอะๆนะครับ อันนี้ต้องบอกได้เลยนะครับว่าผมก็ดีใจมากนะครับที่ได้รับทราบข่าวสารเกี่ยวกับแรงงานผู้หญิงนะครับที่สมัครไปอิสราเอลเพราะว่าเห็นใจจริงๆครับหลายคน มีความรับผิดชอบสูงแล้วก็มีความต้องการไปทำงานเปลี่ยนชีวิตให้กับครอบครัวนะครับโดยเฉพาะกับลูกๆเนาะ หลายคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับแล้วมันจะต้องดู งาน ดูมีภาระค่อนข้างเยอะดังนั้น หลายคนตั้งใจจะไปเปลี่ยนชีวิตที่อิสราเอลแต่ด้วยข้อจำกัดของนายจ้างที่รับ งานของผู้หญิงค่อนข้างน้อยนะครับก็เลย ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับแต่พอได้รับทราบข่าวดีก็เอามาบอกต่อกันนะครับยังไงเดี๋ยว ปีหน้ามาดูนะครับว่าหากเปิดรับสมัครเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีนะครับ อันนี้ขอเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับอายุผมจะไม่เกินก่อนเหรอครับรอสมัครรุ่นที่18จะทันไหมครับลุง ตอนนี้ อายุ36แล้วครับ ปีนี้36นะครับปีหน้าก็37ก็ไม่น่าเกินครับยังไงก็สมัครทันแน่นอน แนะนำให้เตรียมตัวดีๆแล้วกันนะครับไม่ใช่ว่าวันที่เขาจะสมัครเอกสารอันนี้ก็ไม่ครบอันนั้นก็ไม่ครบนะครับ ให้คุณไปดูเอกสารคุณให้ดีเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวผมทำคลิป วิธีการเตรียมตัวสมัครรุ่นที่18ไว้รอนะครับ น่าจะประมาณเดือนหน้านะครับเดี๋ยวทำคลิปให้นะครับสำหรับคนที่รอสมัครรุ่นที่18นะครับหลายท่านจะได้เตรียมตัวในการ เตรียมเอกสารต่างๆนะครับให้ครบโดยเฉพาะประเด็นประวัติอาชญากรรมหลายท่านพลาดนะครับไปคัดแยกประวัติไม่ทันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับหากใครมีปัญหาที่ต้องการสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับหากผมมีเวลาผมจะเข้ามาตอบนะครับหากไม่มีเวลาก็จะทำคลิปลักษณะนี้อีกนะครับ ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้ช่อง Lungnoi เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับหากใครสนใจนะครับกด สมัครสมาชิกได้เลยนะครับ สมาชิกก็จะมีสิทธิพิเศษเช่นการตอบคำถามก่อนเพื่อนนะครับ หรือการแชทสดนะครับที่เดี๋ยวอนาคตผมก็จะทำแชทสดพูดคุยกันอีกทีนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ คลิปนะครับที่อาจจะได้รับชมก่อนใครนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ผมตั้ง ตัวโปรโมชั่นไว้นะครับ ก็คือ 20 บาทต่อเดือนนะครับ ก็ หากใครสนใจนะครับ ก็มากดเป็นสมาชิกด้วยกันได้นะครับ ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าก่อนเลยนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ